นี้ตอนเย็นนะคะ สาวแก๊งสาวสาวสาวออกไปเดินเล่นแล้วเรียบร้อย เราก็จะเข้าไปเก็บไข่ไก่กัน ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ มาเก็บไข่ค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ กระโดดเข้ามาเลยค่ะ ดึง ใครเอ่ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องมะลิค่ะ
ชื่อน้องมะลิค่ะ ป่าวันนี้น้องมะลิจะมาทำอะไรคะ
จะมาเก็บไข่ไข่ค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ พูดได้ชัดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ
เก็บไข่ไก่ค่ะ
เอาไปพูดใหม่ค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรนะคะ
เก็บไข่ไก่
เก็บไข่ไก่ คิดว่ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองคะ
11 ฟอง
11 ฟองเนี่ยเข้าไปดูซิว่ามี 11 ฟองจริงๆหรือเปล่า ไปเลย ตามน้องมะลิเข้าไปเลยค่ะ ไหนวันนี้มีไข่กี่ฟองคะ ขอดูหน่อยสิ ไหนมะลิมาดูสิลูกวันนี้มีไข่กี่ฟอง ไหนขอมะลิเก็บไข่หน่อยค่ะ
นก ไม่เห็นมี
นานอยู่นานมาเก็บเลย
เฮ้ย
เก็บค่ะ
10 10 10
ค่ะ
2 3
อุ้ยระวังลูก
4 5 6 7 8 9
อ๋อ10 ใบจริงๆด้วย ไป ข้างนอกดีกว่า
แม่จะช่วยไล่เร็ว นี่
ไหน มาเลยคิดว่าไข่เอาไปทำอะไรอร่อยที่สุดคะ
ไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวไข่พะโล้ไข่ตุ๋น
แล้วเมนูโปรดของมารีนี่เมนูอะไรคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว <laughs> ป้าไหนขอดูไข่หน่อยค่ะ โชว์ไข่หน่อย ไหน เย่ไหนดูสิขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้ลูกใหญ่ไหมเนี่ย ดูสิ หยิบขึ้นมาหนึ่งฟองสิ ลูกใหญ่ไหม
อันนี้
ลูกไหนใหญ่ที่สุด หนูไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยเดี๋ยว โหลูกเบ้อเร่อเลย
แต่หนูว่าอันนี้ก็ต้องใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ทุกลูกเลยโอ้ไหนทำตรงตาตัวเองสิ อันใหญ่แค่ไหน ใหญ่กว่าตามะลิปะ โอ้ ใหญ่เท่าจมูกมะลิเลยอะ
<laughs>
<laughs> ไปเข้าบ้านดีกว่า
อันนี้อันใหญ่มาก
ไหนคะ
อันนี้อันใหญ่
ไปเลยเข้าบ้านดีกว่า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันใหม่นะคะ จับตัวไหนได้บ้าง
ตัวนี้ดื้อ
<laughs> ดื้อทุกตัวเลย
นั่น
ไปไหนอีก รีบบอกเขาสิขอจับหน่อยค่ะ
ขอจับหน่อยค่ะ
นี่ไงเห็นปะ ขอจับปุ๊บได้จับเลย อุ้ยอุ้มได้ด้วย ไหนอุ้มหน่อยสิ หนักไหมคะ
หนัก
กี่กิโลได้เนี่ย
ไม่รู้8 กิโล
เห็นไหม ต้องบอกเขาก่อนว่าขอจับหน่อยค่ะ
ต้องขอจับแล้วค่ะจะให้อุ้ม
บอกเขาว่าขอจับหน่อยค่ะแล้วเขาก็จะให้อุ้ม
ใช่
ไหนไปตัวไหน
ตัวนั้น
ให้จับไหมเนี่ย
ขอจับหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่ฟังไม่ฟังไปแล้ว
ตัว นั้นดีกว่า ขอจับหน่อยค่ะ
นี่เดี๋ยว ให้จับปะ
ให้จับ
เอาใหม่ขอจับหน่อยค่ะหน่อยเร็ว
ขอจับหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่ฟังไม่ฟังไปแล้ว
เอาตัวไหนดี ตัวนั้นดีกว่า นั่นน่ะ
ตัวไหน
ขอจับหน่อยค่ะ
ไหน จับตรงนี้ดิ
ขอจับหน่อยค่ะขอจับหน่อย
ไม่ฟัง <laughs> ไปเร็วเราอย่ายอมแพ้เราต้องไปขอจับหน่อยค่ายแล้ว
ต้องพยายามจับใช่ไหม มีสองตัวด้วยสามตัวแล้วนี่กี่ตัว
ดื้อทุกตัวเลยตอนนี้คุณเท้าทำอะไรคุณเท้าคุณเท้าทำอะไรคะ อย่านะเห็นนะอย่านะ นี่ถั่วพูนะคะกำลังออกฝัก
มามีค่ะ ไล่คุณเทาก่อนได้ไหม
จิ๋วเต็มเลย ไม่ได้
ก่อน ตัวนี้ให้จับไปได้ และตัวนี้
เดินหนีเดินหนีเลย
ตัวนี้ตั้งเยอะแยะ
ตัวนี้ล่ะให้จับไหมเนี่ย บอกเขาก่อนสิขอจับหน่อยค่ะ
ขอจับหน่อย ค่ะ
<laughs> ท่านจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวที่เราทำไว้ตอนนี้มีทั้งหมด4แปลงเดี๋ยวจะทำเพิ่มตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งแต่ว่ามีต้นพริกอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะเพราะว่ากำลัง ปรุงดินอยู่เพราะว่า ดินที่เอามาถมอะค่ะดินหลังบ้านคือดินที่เอามาถมใหม่แล้วมันจะแบบว่า แห้งๆแบบนี้นิดนึงใบมะขามเต็มเลย ตอนนี้เราก็ทำการแบบว่าเอาขี้วัวค่ะมาโรย ไว้เพื่อที่จะปรุงดิน ให้ดินเขาพร้อมที่จะปลูกต้นไม้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตอนปลูกผักเราจะมีต้นอะไรบ้าง ตรงนั้นก็คือทำเป็นที่นั่งไว้ เผื่อนั่งเล่นนั่งดู วิวตอนเย็นลมเย็นมากวันนี้ เจ้ามะลิก็วิ่งไล่ไก่สนุกเลยนะคะ เอาไม้ไปทำอะไรลูกไปไล่มันสิ
ไม่ตีค่ะ แค่เอามันเข้าเล้าเฉยๆ แค่เห็นไม้มันก็กลัวแล้ว
ไหนขอจับหน่อยค่ะเร็ว โอ้ยจับมะลิอุ้มเร็วมะลิอุ้มเร็วอุ้มเร็ว
ขอจับหน่อย
ข้างหลังตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
ขอจับหน่อย
กลับบ้านได้แล้วเข้าบ้านได้แล้ว